โอ้ยพี่เกลขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะธันวา
ทางสะดวก เฮ้ยหั่นผักหั่นผักเทเลยดีกว่าพี่เกลไม่อยู่ทางสะดวกเฮ้ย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 ว้าว
ธันวา นี่มันของเล่นหั่นผักของพี่เกลนี่ธันวาเอามาแบบนี้ธันวาขี้ขโมยนะทำไมไม่บอกพี่เกล
ก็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 มันอยากเล่นแล้วมันก็เก็บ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 ไม่ทันนะ บึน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 โอ้โห รถคันใหม่เท่จริงๆเลยโอ้
ธันวาทำอะไรอยู่
เล่นรถอยู่พี่แก้ว
อ๋อโอเคโอเคเล่นไปเลยเล่นไปเลย วันนี้คุณแม่ซื้อของเล่นมาให้ใหม่ด้วย
เฮ้อของเล่นอะไรอะ
นี่ไงของเล่นหั่นผักแต่ว่าคุณแม่ไม่ซื้อให้ธันวานะคุณแม่ซื้อให้พี่เกลคนเดียว
เอาทำไมคุณแม่ใจร้ายแบบนี้ล่ะไม่เห็นเสื้อธันวาเลย
โอ้ยพี่เกลขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะธันวา
ไปเลยพี่เกลไปเลย
ไม่ไหวแล้ว ธันวาอยู่นี่ก่อนนะ
ครับ เฮ้ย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 ทางสะดวกพี่เกลไปเข้าห้องน้ำอยากเล่นหั่นผักแบบพี่เกลจังเลยเฮ้ยหั่นผักหั่นผัก เอาไปเล่นในห้องน้องคนเดียวดีกว่า เฮ้ยแอบพี่เกลดีกว่าแอบพี่เกล เฮ้ยเฮ้ยแอบตรงไหนดีไปนั่งเล่นตรงนู้นดีกว่า เฮ้ย เทเลยดีกว่าพี่เกลไม่อยู่ทางสะดวกเฮ้ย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 ว้าวหั่นผัก เยอะมากเลย ว้าวโอ้ยใจไม่ดีใจไม่ดีเล่นอันไหนก่อนดีเนี่ยโอ้โห มันล่อตาล่อใจจังเลยว้าวมีมีดน้อยด้วย หั่นอันไหนดีละเนี่ยหั่นอันไหนดีมับเขาให้อันนี้แหละ หั่นมันเลยโอ้ สนุกจังเลยเป็นผลไม้หั่นผัก ปุ๊บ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 โอ้โห สนุกจังเลยพี่เกลอย่าเพิ่งมานะพี่เกลหนูกำลังเล่นอยู่นะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห ได้แล้วได้แล้วหั่นผักมาแต่เอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ต่อผักมาให้เยอะๆต่อมาแค่นี้เราไม่อยากต่อเองเลยเนี่ย เฮ้ยสนุกจังเลยสนุกจังเลยสนุกจังเลย โอ้มีปลาด้วยอะปลาสีฟ้า สวยจังอุ้ยพี่เสียงพี่เกลมาเสียงพี่เกลมาเก็บก่อนเก็บก่อนเสียงพี่เกลมาเฮ้ยเฮ้ยเก็บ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 
ธันวา
เก็บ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 เฮ้ยจะทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยพี่เกลจะเห็นไหมเนี่ยพี่เกลอย่าเพิ่งมานะทำยังไงดีพี่เกลมาแล้วแอบดูซิมันมายังว้าวพี่เกลจะมาแล้วเฮ้ยมาแล้วทำไงดีเก็บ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 
ธันวา ที่หั่นผักแล้วหายไปไหนธันวาหายไปไหน ธันวา อืมเสียงอยู่ในห้องครัวต้องอยู่ในห้องครัวแน่ๆ
เฮ้ยเฮ้ยพี่เกลพี่เกลอย่าเพิ่งมานะขอเก็บก่อนขอเก็บก่อน
หุยธันวา นี่มันของเล่นหั่นผักของพี่เกลนี่ ธันวาเอามาแบบนี้ธันวาขี้ขโมยนะทำไมไม่บอกพี่เกล
ก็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 มันอยากเล่นแล้วมันก็เก็บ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 ไม่ทัน
ไม่ต้องมาติดอ่างเลยพี่เกลจะฟ้องแม่
พี่เกลพี่เกลอย่าฟังพี่เกลอย่าฟังพี่เกลอย่าฟัง
คุณแม่
อยู่นี่อยู่นี่อะไรลูก
น้องแย่งหั่นผักหนูน้องขโมยไปเล่นในห้องครัวแม่
ฮะธันวานี่นะขโมยของไม่ในห้องครัว
ใช่หนูเอาวางไว้บนโซฟาแล้วหนูบอกห้ามธันวาเล่นและธันวาก็เอาไปเล่นในห้องครัวเลย
โอ้ยคุณแม่ครับธันวาอยากเล่นหั่นผักเฉยๆก็ไม่ได้ขโมยนะก็แค่ยกไปเล่นเลยไม่ได้ขโมยยกไปเลย
ธันวาขี้ขโมยธันวาขี้ขโมยธันวาขี้
เกลลี่เกลลี่เกลลี่ฟังแม่ก่อนน้องอาจจะไม่ได้ขโมยนะลูกนะแต่ว่าหนูไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องก็เลยบอกใครไม่ได้ก็เลยแอบหยิบไปเล่นแต่ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ได้หายหรอกมันอยู่ที่บ้านเรานี่แหละเข้าใจไหมคะเดี๋ยวหนูไปเก็บนะแล้วก็มาแบ่งกันเล่นนะคะลูกนะ
ค่ะ
พี่เกลก็ธันวาขอโทษนะธันวาจะไม่เอาของพี่เกลไปเล่นอีกแล้วครับ
ไม่เป็นไรหรอกถ้าธันวาขอโทษตั้งแต่แรกพี่เกลก็ภูมิใจละไปเราไปช่วยกันเก็บ
ครับผมเดี๋ยวธันวาช่วยเก็บนะ มามาเอามีดคืนมาได้แล้ว
ไม่ไม่ไม่พี่เกลจับก่อนนะ
จะเล่นจะเล่นทำไมจะเล่นทำไมจะเล่นทำไมจะเล่น
ธันวาพี่เกลเล่นหั่นผักนะคะ
พี่เกลเล่นคนเดียวเหรอเธอมาขอเล่นด้วยสิ
ถ้าธันวาขอเล่นด้วยธันวาก็ต้องเก็บอันนี้ก่อนนะ
โหมันเก็บเยอะจังไม่อยากเก็บเลยขอหั่นนิดนึง
งั้นธันวาก็เล่นเลยเดี๋ยวพี่เกลเก็บอันนี้ให้
ดีมากเดี๋ยวขอร่วมกันนะว่ามีผักอะไรอีกบ้าง
โอเคโอเคเล่นให้สนุกนะ
ได้เลย ว้าวมีผักเยอะ
กินได้ไหมเนี่ย
กินได้ที่ไหนแล้วมันคือของเล่น
โอ้เก่งจังเลย ได้ ธันวานี่เห็นไหมพี่เลี้ยงเสร็จแล้วสวยปะล่ะ
สวยสวยแต่สวยไม่สู้ธันวานะถ้าธันวาเลี้ยงนะสวยกว่านี้อีก
ถ้าธันวาเรียนนะธันวาก็ต้องเอาอันเนี้ยไปต่อกับอันนี้แล้วก็เอาอันนี้มาต่อกับอันนี้นะสิ
เออมันก็เด็กอยู่เลยนะ
เด็กเราพูดได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ดูหน้าสิเด็กไม่เลย
ถ้าเด็กก็จูบพี่แก้ว
ไม่อยากจุ๊บเลยอยากเล่นเนี่ย
พี่เกลอาบน้ำแล้วนะ
ไม่เอากินตุตุอยู่นะพี่เกลอ่ะ
โอ๊ยธันวาอย่าพูดอย่างนี้สิ
เออนะมันเหม็นจริงๆอ่ะไปอาบน้ำใหม่อีกรอบก็ได้นะพี่เกล
อย่าพูดอย่าพูดเลย ธันวารู้ไหมวันนี้คุณแม่ให้พี่เกลไปทำงานกับคุณแม่ด้วยสนุกมากๆเลยมีเพื่อนมาเล่นกับพี่เกลด้วย
เออ ดีใจด้วยนะ
อืมอืม อืม อ่ะธันวาพี่เกลขอเล่นบ้างพี่เกลเก็บตัวต่อให้ธันวาแล้วพี่เกลก็อยากเล่นบ้างขอเล่นหน่อย
อ่ะเอาไปอันนึง
เอ๊ะให้พี่เกลแค่อันเดียวเองนะ
ก็เล่นแค่นั้นก่อน
พี่เกลเป็นคนเอามาที่ที่ธันวายังแย่งพี่เกลอ่ะ
ไม่ได้แย่งก็ให้แล้วไงอันนึง
แค่อันเดียวเอง
อืม มามาเอามีดคืนมาได้แล้ว
ไม่ไม่ไม่พี่เกลอยากก่อนไม่
จะเล่นจะเล่นทำไมจะเล่นทำไมจะเล่นทำไมจะเล่น
Oh no!
เกลลี่เป็นไรลูกเป็นอะไรลูกเป็นอะไร
แย่งเล่นมีดค่ะ
แม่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 ธันวาไม่ได้แย่งนะธันวาแบ่งให้พี่เกลแล้ว
มันคือมีดของเล่นที่คุณแม่ซื้อให้มากับหั่นผักอะค่ะ
อ๋อของเล่นหั่นผักใช่ไหม
ใช่
ในนั้นน่ะมันมีเขียงกับมีดอย่างละหนึ่งอันใช่ไหมลูก แม่บอกว่าให้แบ่งกันเล่นไง
ก็หนูอยากเล่นอันนั้นน่ะสีมันสวยดีอะ
โอ้นะเล่นด้วยกันลูกเล่นด้วยกันแบ่งๆกันเล่นไปไม่ต้องทะเลาะกันจะทะเลาะกันทำไมเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะ
ก็หนูหยิบก่อนน้องก็เอาไปอะ
คุณแม่พี่เกลแหละแย่งธันวาหมดเลย
อ้าวสรุปว่ายังไงคะจะแบ่งกันเล่นไหมถ้าแบ่งกันเล่นเนี่ยก็ไปเล่นต่อได้แต่ถ้าไม่แบ่งเนี่ยขึ้นห้องนอนเลยนะคะ
อืม แบ่งก็ได้ค่ะ
ไปเล่นต่อเลยไม่ต้องทะเลาะกันนะสอนน้องดีๆลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืมเก่งมาก